ครับผม อันนี้ปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะนำนะครับ งิ้นเอาก้ากากมันนะครับ ส่วนน้ำนะครับ เอาขว้างนะครับ
ขว้างห่าหยังเสม
ใช้เฉพาะกากนะครับ
เปิ้นเอาน้ำมัน คิงกิ๋นกากอะ
ครับผม ตอนนี้ก็ซอยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำลงไปปั่นในเครื่องปั่นนะครับ เพื่อจะเอาน้ำลงไปเคี่ยวกับน้ำกะทิครับ ครับผม แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ซอยใบเตยเป็นที่เรียบร้อย ผมนำลงไปปั่นนะครับ เพื่อจะสกัดเอาน้ำนะครับ ไปใส่กล้วยบวชชี เพิ่มความเข้มข้นและความอร่อยครับผม มาปั่นกันเลยครับ ครับผม อันนี้ปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะนำนะครับ งิ้นเอาก้ากากมันนะครับ ส่วนน้ำนะครับ เอาขว้างนะครับ
ขว้างห่าหยังเสม
ใช้เฉพาะกากนะครับ
เปิ้นเอาน้ำมัน คิงกิ๋นกากอะ
ก็ใจ๊กากมันนะกา
กากห่าหยัง
ลุงชัยมักน้ำมันยังเมา เปิดเอากาน้ำก๊อกไปเรื่อยไปเตยยัง ดู เนี่ย กากมันอะเหมาะมันสาย ผ่อไปเหีย ไม่ได้ก็กิ๋นคั่วผำ คั่วผำ นี่หันก่อ โดนจุอะ คั่วผำหยัง เปิ้นเอาใบเตยนะปั่นจุ
คั่วผำห่าหยัง ใผไปเอาใบเตยมาแป๋งคั่วผำ
ใบเตย
เออ ใบเตยอะ
มันเนี่ย
คิงหน้าง่าว
อ๋อ ยังพอ พอแล้ว อ๋อ
เออ คิงหน้าง่าว
เนี่ย เซอะ
คิงหน้าเซอะ
ลวกคิงหน้าไอ้ชัย
คิงเนี่ย
เอามาแลกง่าวให้เมาเถอะเนอะ
ความลวกคิงมันแลกง่าวฮะก็บอกเอา
ปอ เอาไปใส่หม้อขาง อันนี้ให้ไปขว้าง ลมเตา
ห้ามขว้าง ถ้าคิงเอาขว้างให้เอานี่โมะหัวอีก
เหรอ เอาโมะหัวด้วย งอแงก่อน
มา
ครับผม ตอนนี้น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะเติมกะทิลงไปเลยนะครับ กะทิผมเลือกเป็นกะทิกล่องนะครับ ครับผม มาเลยครับ มาเพิ่มความเข้มข้นและความหอมครับ ใส่น้ำใบเตยลงไปเลยครับ สีสัน โอ้โห เป็นอย่างใดพ่องครับ ขออนุญาตนะครับ คนนิดหน่อยอะ โอ้โห สีเปลี่ยนทันทีอะ
Nice.
มา ครับผม ตอนนี้ ผมจะนำกล้วยลงไปแล้วนะครับ
คิงกับไฟมาต้องแน่อย่างอุ้ย
ก็
ใส่ก็ใส่ไปเลย
พอผมจะใส่กล้วยลุงชัยก็มาอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ
ใส่เลย
ไอ้ไม่ได้ยังเขาจะพายฉากไอมันขึ้นน่ะบอกฮู้จักกันเนี่ยไฟโคตรเทพมหาโหดเนี่ย F16 อ่ะ ลุงชัยบอกฮู้จักอ่ะเนี่ยซองหันแบบไส้มันเนี่ย หนวดมีกี่เส้นกี่เส้นผมหันหมดอ่ะซองก็
แล้วมันมืดแล้วกะ ที่มาใส่ไฟเนี่ย
ไอ้ยัง
ที่มาต้องหน้าตาน่ะฮะเมาหัว
โอ้ยดีมันต้องเชี่ยงสตางค์ซื้อแอลกอฮอล์เรียกดีม่วนก็ม่วน
โอ้
เสม่วน มา ใส่กล้วยลงไปเลยครับ โอ้ ใส่กระเด็นเนี่ย ครับผม สีสันเป็นอย่างใดกันพ่อครับ ดูฮะ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูขนมไทยกล้วยบวชชีครับผม หอมใบเตยขนาดครับหอมใบเตย รสชาติรอมาจิมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกคือว่าเป็นอย่างไรบ้าง หวานหอมครับ กล้วยก็นึบดีขนาดครับ เป็นยังไงพ่อของชายบอกเปิ้ล ไอ้ยัง
มันหวานแล้วมันหอมใบเตยครับหอม
รสชาติสุดยอดมากเลยครับ จะไปลืมไปแปลงกินกันที่บ้านตัวนะครับ
Nice.
อะจืด โอ้ยแซม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว